เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เออเออเออ
<laughs> โอเคครับคุณผู้ชม ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ได้ไลฟ์กันนานเลยนะ ก็คอนเทนต์นี้ถือว่าห่างหายไปนานมากนะครับ
ใช่ครับ
ที่ไม่ได้มาพูดคุยแบบนี้ จริงๆ ตั้งแต่บอลโลกก็คิดก็อยากจะมาคุยกันอยู่แหละ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ทำสักทีนะ จนบอลโลกจบไปแล้วก็ปล่อยผ่านไปนะครับ แล้วก็สรุปว่าอาร์เจนตินาได้แชมป์นะครับ ซึ่งเราก็เชียร์อาร์เจนตินากันทั้งคู่ใช่ไหม หรือว่าตอนแรกคุณพบ
อ่า ผมเชียร์อังกฤษคุณพามผมเชียร์อังกฤษผมเชียร์ที่หน้าเพราะอังกฤษตกรอบ
อ๋อใช่ใช่แต่ว่า <laughs> โอเคครับ ก็ อี พี นี้ไปมาคอนเทนต์นี้เราทำมาคลิปที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคุณบ๊อบ
อืม
ก็ถือว่าเยอะมากนะ คอนเทนต์นี้
ใช่
ใช่ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชม โอเค มาพูดคุยกันหลังเกมพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆนะครับสำหรับ เอ่อ ลิเวอร์พูลนะ และเมื่อหัวค่ำก็มีแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ ซึ่งเป็นสีแดง
สีแดง
<laughs>
เอ่อผมว่าเริ่มที่คุณพามก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคุณน่าจะยาว
ครับ <laughs> โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก็ เด เค อาร์ นะครับ ลงเฝ้าเสาเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้ก็แปลกใจอยู่นะ ที่ทำไมถึงเอา เอ่อ ลุคชอเล่นเซนเตอร์คู่กับวารานนะครับ ปก เอ่อ เพราะว่ามาร์ติเนสก็กลับมาแล้วก็น่าจะฟิตพอแล้วนะ ก็อันนี้ไม่เข้าใจนะมัน แต่ไม่เป็นไร เพราะว่า เอ่อ แมนยูในตอนนี้ได้หมดจะเอาใครลง ก็เป็นความถือว่าความสบายใจอย่างหนึ่งของแฟนผีนะครับ ที่จะส่งใครลงมาก็ถือว่าฟอร์มทีมมันดีอะนะ มันก็ไม่ว่าจะเอาใครลงมามันก็มีผลลัพธ์ไม่ไม่ค่อยต่างกันมากอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าจะขัดใจตำแหน่งเดียวก็มีเฟสนะครับ แล้วก็มาเลเซีย อ่า มาเลเซียก็ลงเป็นแบ็กซ้ายนะครับ แทนลูกชอ เพราะว่าลูกชอลงมาเล่นเซนเตอร์ แล้วก็เป็นวานบิสซาก้า เพราะว่ามีคนเดียวแบ็กขวาดาโลเจ็บนะครับ กองกลางก็มีเฟส คาเซมิโร่ กับอีริกเซนนะครับ ส่วนบูโน่เนี่ยไปเล่นเป็นตัวรุกร่วมกับแรดฟอร์ด แล้วก็ อ่า อองโตนี่มาเซียลนะครับ ก็แอนโทนีเป็นสำรองนะ ซึ่งรูปเกมก็จริงๆ ครึ่งแรกก็ถือว่าสูสีนะ ถือว่าแลกแลกกันมันอยู่ แต่ว่าสกอร์มันจบที่ ศูนย์ศูนย์ เอ้ย เออ ใช่ ศูนย์ศูนย์ เอ่อ ซิตี้ยิงได้ครึ่งหลังใช่ไหม
ใช่ครับคุณพาม
ครับ ก็ ซิตี้ก็ได้มาจากกิริต โห ลงมาสดๆร้อนๆ แล้วก็ทำประตูในไม่กี่นาทีต่อมาเลยนะครับ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ โห ตอนนั้นนี่ค่อนข้าง ค่อนข้างมีความคิดไปในทางลบอะนะ ว่าโอ้ย เอาแล้วไง แต่สุดท้ายก็เป็นบูโน่นะครับ ยิงไป ซึ่งลูกนี้ก็ค่อนข้างจะเชื่อว่าคงมีดราม่าอยู่นะ
ผมว่าดราม่าเลยคุณพามเพราะว่าเอ่อลูกเอ๊ะเดี๋ยวนะลูกแรก
ใช่ลูกแรกที่มันล้ำหน้า
ล้ำหน้าใช่ไหมใช่
ใช่ลูกแรกลูก
คืออย่างนี้ก่อนถามว่า อ่าถ้าพูดถึงกฎกติกาเนี่ยถ้าเกิดพยายามจะเล่นบอลถือว่าผิดแล้ว ซึ่ง
ใช่
แรชฟอร์ดพยายามจะเล่นบอลคุณมาแล้วจะพูดกันตรงๆนะพยายามจะเล่นบอลเพราะงั้น
ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยจังหวะง่ายสุดคือเหมือนดูจากอ่าลิเวอร์พูล ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย เทนเนี่ยพยายามบังเพื่อจะเอ้ยพยายามจะทำท่าเหมือนจะไปเล่นแต่คือปล่อยออก บอกหลัง
อืม
เดี๋ยวถูกจับล้ำหน้าเลยยังไม่แตะบอลนะ คือมันสถานการณ์เดียวกันนะคุณมา ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยจะ คือมันผ่านไปแล้วผ่านไปแต่ว่าแบบผมมองว่าเนี่ยมีเป็นเดี๋ยวมันเป็นต้องเป็นดราม่า
ใช่ดราม่าเลย
จังหวะเนี้ย แต่จังหวะที่สองของแรชฟอร์ดเนี่ย
คือ
ไม่มีไม่มีข้อโต้แย้งหายนะ
ใช่
ไม่มี
เดี๋ยวมาเกมนี้ก็ ควรเสมออะอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
ถือว่ายอดเยี่ยมนะการนาโชก็จริงๆดาวรุ่งแมนยูนี่ที่ขึ้นมาทุกคนก็ถือว่าดีทุกคนนะไม่ใช่อีลังกาคนเดียว <laughs> ไม่รู้ว่าลังนิกนี่ไปเห็นอะไร ก็ถือว่าผมผมชอบนะอายุเท่าผมเลยด้วยการนาโช <laughs>
ครับผม
เกิดปีเดียวเกิดปีเดียวกันนะครับ ก็ นั่นแหละนะครับตามที่ทุกคนเห็นเลยก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะแล้วก็ปาดมาให้กับแรชฟอร์ด ยิงไปลูกนี้ไม่ล้ำแน่นอนนะครับเห็นชัดเจน ก็ถือว่าถือว่าดีครับก็เป็น ชัยชนะที่ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับที่ชนะ ทีมอย่างแมนซิตี้ได้นะครับ ซึ่ง เร็วๆนี้แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า นัดต่อไปหรือว่านัดไหนนะที่จะเจออาร์เซนอลต่อนะในพรีเมียร์ลีก
ครับ
ก็ถ้าหากว่าชนะอาร์เซนอลได้อีก ผมก็จะกล้าพูดเต็มที่ว่าลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเลย ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยแบบ ยังไม่ค่อยจะ กล้าพูดอะไรมากอ่ะ
คือสมมุติถ้าเกิดชนะอาร์เซนอลเนี่ย อ่ะเดี๋ยวต้องอาร์เซนอลต้องเจอกับอ่า คือแต้มมันไม่ไอเรื่องเรื่องมันคนมันไม่เท่ากันใช่ไหมครับแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยวันเนี้ย
ใช่
เอ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะต้องเจอก็คือวันนี้แหละเพราะว่าเราถ่ายกันตอนเที่ยงคืน
ใช่เที่ยงคืนแล้ว
ก็เจอเออท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งก็เป็นงานยาก ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาปุ๊บแล้วแมนยูชนะเนี่ยเท่ากับว่าแมนยูห่างแค่สามแต้มลุ้นแชมป์เลย
ใช่ ใช่
สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังถือว่า ลุ้นแชมป์ได้อยู่เพราะว่าถ้าเกิดอ่ะถ้าชนะอย่างเงี้ยก็ห่างเก้าแต้ม
ใช่ ถ้าตาม ตามตามความเป็นไปได้มันก็ใช่ แต่ก็ผมก็ยังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยกล้าแบบว่าออกตัวอะไรมาก นะครับ
อืมแต่ก็ถือว่า
ใช่
ผมอ่าผมรู้สึกว่ามันอยู่ในกลุ่มทีมลุ้นแชมป์เลยประมาณเพราะว่าจริงๆก็มีแค่สามทีมที่มันยังพอไล่เรียกกัน
อืม ใช่ ก็ต้องรอดูนะครับถ้าชนะอาร์เซนอลได้ก็กล้าพูดเลย ว่าลุ้นแชมป์ แต่ว่าอาร์เซนอลผมว่าผมว่าสเปอร์ยากนะพรุ่งนี้ยังไงผมว่าอาร์เซนอล แล้วสเปอร์ก็ไม่ได้ฟอร์มดีอะไรนักหนาเลยนะ
ค่อนข้างยาก
ตั้งแต่กลับ ใช่ จะหวังให้ตัดก็ยากอะ
จริงครับ
แต่ก็เอาใจช่วยแล้วกันสเปอร์ ครับก็ประมาณนี้ถือว่าถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับก็ ปีนี้ก็กลับเรียกได้ว่ากลับมาจากบอลโลกแล้วกันคือไม่แพ้เลยนะและชนะหมดเลยไม่มีเสมอหรืออะไรเลยนะ
ห้านัดหลังสุดนี่คือชนะรวดเลยมาห้านัด
ใช่ ก็อืมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่แบบไม่คาดคิดอะ จากฤดูกาลที่แล้วมันมันผิดกันสุดๆเลยนะครับ คือผมเชื่อว่าแฟนผีทุกคนคือเข้าใจกันดีเลยว่าแบบ มันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ถือว่าแปลกใจมากแต่ก็ดีใจมากแหละ ก็ถือว่าภูมิใจในทีมนะที่สามารถกลับมาได้ไวขนาดนี้ เทนฮากนี่ถือว่าแจ๋วจริงนะ คือผมคิดว่าต้องรอเวลามากกว่านี้นะแต่นี่ถือว่าโอ้โหถือว่าดีเลยอ่ะ
อืม
ก็คงประมาณนี้ครับความรู้สึก ที่
ครับผม
ไปที่ลิเวอร์พูลเลยดีกว่า <chuckles>
ก็ หลังกลับบอลโลกมาเนี่ย ชนะสองสามนัดติด แต่ก็แบบกระท่องกระแท่งอะไรเงี้ยนะตกรอบแคปิตอลวันคัพนู่นนั่น
โอเคจับเวลาสองนาทีเริ่มกันเลย
ก็ ถือว่า ก็ถือว่า ไม่ได้ฟอร์มดีอ่ะคุณบา แล้วยิ่งมาสองนัดหลังสุดคือ
อืม
อย่างเหี้ยเลยพูดว่า คือไอ้นัดก่อนอันนี้โอเคเว้ย มันแบบสูสีถูกป่ะ ไอ้เหี้ยนัดเนี้ย
ใช่
มันเหี้ยเลยอ่ะมันแย่เลยเว้ยคือมันสู้ไม่ได้เลย คือถามว่าผมแบบ เชื่อไหมว่าผมอ่ะไม่ดูนะตอนครึ่งชั่วโมงแรกอะเล่นเกมละ เล่นเกมไปเพราะว่าผมรู้ว่ามันไม่มีทางได้ ด้วยฟอร์มแบบนี้ การครองบอลแบบนี้กองกลางเหมือนไม่อยู่ครับซึ่งแบบเฮ้ยมันมันน่าคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเรามาพิจารณาแบบ คือผมผมขอไม่พูดว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในนัดนี้นะครับเพราะว่าไปดูเองแล้วกันเพราะว่ามันผมว่าแบบคลิปมันจะยาวมันจะน่าเบื่อ
ใช่ ครับ
ผมพูดเลยว่าว่า มาวิเคราะห์แต่ละส่วนดีกว่ากองหลัง โคลาเต้กับมาติปโอเคนะไม่ได้แย่ โรเบอร์สัน เติมเกมลุกได้แต่ไม่ลื่นไหล ผมรู้สึกว่ามันขาดตัวเชื่อม ถ้าเกิดสมัยก่อนเขาจะมีมาเน่คอยเชื่อมเขา แต่นัดทุก
อืมใช่
ทุกวันนี้คือ ไอ้เหี้ยออกเลก ซึ่งมันเหี้ยอยู่แล้ว อันนี้คือเหี้ยอยู่แล้วผมไม่เข้าใจว่าเอาลงมาทำเหี้ยอะไรครับ
ใช่
อย่างที่สองคือ เทรนต์ ห่วยมาก มันต่ำมาตรฐานคุณพามมันต่ำกว่ามาตรฐานทีมที่จะลุ้นแชมป์ หลุดง่ายอะไรง่าย
ใช่
ถ้าเกิดคุณเก่งขนาดนั้นน่ะ
แต่เทน
ก็เป็นกองกลางเถอะ
นั่นสิ
เพราะเทนรับไม่ดีจริงๆนัดเนี้ยเอาไอ้ตัวญี่ปุ่นชื่อหายไม่รู้อะแทบไม่อยู่เลยคุณพาม
คือ
มันโดนจ่อฝั่งนี้บ่อยมากแล้วไม่ไหวจริงคุณพาม สองเซนเตอร์แบ็กเนี่ยผมมองว่ามาติฟเนี่ยส่งๆไม่ได้ดีไม่แย่ โคเต้โอเค โคเต้โอเค แต่ว่า อาจจะเป็นเหตุผลที่ขาดฟานไดค์มา ส่งผล
อ
ต่อทีมื
ม
ของของทีมแต่ว่าเทนเนี่ยห่วยจริง
ใช่ๆ ๆ
อย่างที่สองคือกองกลาง
เทรนต์เขาก็ไม่เอาเกมรับอยู่แล้วอะ
ใช่ แผงกองกลางห่วยเลย ผมให้ศูนย์ทุกคน โดยเฉพาะคนหนึ่งฟาบินโญ่
อายุเยอะ อืม
ฟาบินโญ่ไม่สามสิบนะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแต่มันห่วยขึ้นน่ะ มันห่วยแบบ ช่วงแรกเขามาที่เขาเป็นกองหลังเอ้ย กองกลางรับที่แบบผมเชื่อว่าระดับโลกเลยนะ ตัดบอลเก่งทุกอย่างเก่งไอ้แค่มึงไม่มีตัวตนตอนเนี้ยไม่ใช่ตอนนี้สักพักแล้วคุณมามสักพักแล้วที่ไม่มีตัวตน
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดดูหลังจากเปลี่ยนตัวส่วนกองกองอ่ากองหน้าเนี่ยเข้าใจได้ว่าออกเลเคีย กักโปโอเคซาร่าโอเคแต่มันไม่มีตัวเชื่อมบอล เพราะกองกลางไม่มี นั่นนี่กองกลางทำอะไรไม่ได้เลยเพราะงั้นพอกองกลางขาดกองหน้ามันจะทำอะไรได้ถูกไหมถูกไหมกองกลางมันไม่อยู่เลย เพราะฉะนั้นเอนเดอร์สันห่วย
ใช่
เตียโก้ก่อนที่เกอิต้ากับเอเลียลงมาก็ห่วย
อืม
และฟาบิโญ่ห่วยที่สุด แผงกองกลางเหี้ยมาก มาดูที่กองหน้าคุณแบบกองหน้าโอเคยกเว้นออกเล็ก ที่ผมบอกไปแล้วนะคุณแบบ ทีเนี้ย
ครับ จริงเขาเป็นกองกลางด้วยซ้ำนะ
ปัญหาบาดเจ็บของทีมอ่ะผมเชื่อว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ที่จะให้ครอปจะเป็นข้ออ้างในการแพ้ทุกนัดอย่างนี้
ใช่
ผมเชื่อว่า ผมยังศรัทธาโยครอปอยู่นะ แต่ครอปมีปัญหาอย่างหนึ่ง คือปัญหาเรื่องลูกรัก
อืม
ผมรู้สึกว่าเป็นนะเนี่ยแข่งดอร์ทมุนด์แหละคือถ้าเกิดคนไหนเป็นลูกรักต่อให้ฟอร์มไม่ดี เขาก็จะพยายามเข็นลง ไม่อย่าลืมนะว่าตอนช่วง เริ่มฤดูกาลคาวันโยได้ลงตัวจริง และตำแหน่งคาวันโยลงแทนออกเล็ก แต่เราไม่เห็นคาวันโยมาสี่ห้านัดนะคุณถามหลังจากนัดที่ยิงตอนเกมแมนซีทั้งที่ยังมีชื่อนั่งเป็นชื่อในนั่งมานั่งสำรอง
ครับ
ส่วนแผงกองกลางผมมองว่าเขาจัดดีที่สุดอย่างนี้ ถูกไหมเพราะมันเป็น senior หมด
ใช่
แต่ที่ประเด็นคือ senior มันห่วยฉะนั้นคุณควรจะ rotate มันเนี่ยเอาเกอิต้าลงเอเลียลงเกมดีขึ้นมาเลย สู้ได้ไงถูกไหมคุณราม
<chuckles>
เพราะฉะนั้นแบบไอ้แค่คือเบนโดมันยังเก่งกว่าออกเล็กอ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะแต่ก็ยังเข็นออกเล็กลงทุกนัด
อืม
นี่คือสิ่งผมไม่ชอบในตัวคล็อป คือเขาไม่เขามีระบบที่แบบ ไม่ยอมเปลี่ยนคนอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาแก้เกมเนี่ยถือว่าช้า แหกโดนไปสองลูกเนี่ยคุณไปเปลี่ยนนาทีหกสิบห้า
อืมใช่
คือหกสิบห้าผมไม่ได้สนใจนะเขาอาจจะเป็นแผนเพราะเขาเก่งกว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่แบบ pro license นะเราก็เป็นแค่คนแบบดูเนี่ย
ใช่
แต่การที่คุณให้สี่คนมายืนค้างแบบเกือบห้านาทีเพื่ออะไร
<chuckles> เออ
แล้วคุณก็เปลี่ยนตามไปดิไม่เปลี่ยนก็ยังให้อยู่
นั่น
คือผมมองว่าแบบ
คือ
แม่รับไม่ได้จริงคือ คอปก็ห่วยเกมนี้ผมพูดเลย จะได้คอปใน สองสามฤดูกาลที่ผ่านมาที่เราเห็นว่าเกมตามหลังปุ๊บเขาเปลี่ยนแค่คนเดียวนะ แล้วจะเป็นคนที่เราคิดว่ามันเปลี่ยนขึ้นมาทำไมอย่างสมมติ ผมจำไม่ได้นัดไหนนะจะมีนัดหนึ่งที่ว่าเทนไม่โดนเจาะหรือโกเมสเนี่ยโดนเจาะฝั่งขวาเขาเปลี่ยนเอามินเนอร์ลงมาแทน เกมเปลี่ยน
อืม แต่มิลเนอร์ดีนะ
จะได้ประตูนำแล้วชนะเลย ระบบอย่างเงี้ยของเขาหายไปคุณครับผมไม่เข้าใจว่าแบบคือมันอาจจะเป็นระบบทั้งภายในของ เอฟ เอส จี ด้วย ที่ไม่ซื้อตัวใหม่ที่เขาต้องการ ไม่ได้เสริมทัพที่เขาต้องการ เพราะว่า ขุมกำลังสำรองของทีมเนี่ยตัวนี้ที่เล่นอยู่ มันไม่เชิงขุมกำลังสำรองนะถูกไหม ถ้าเป็นแผนกองหลังเนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยน มาติปหรือโคลาเต้เป็นวันไดคนหนึ่งก็แผนตัวจริงหมดแล้ว กองกลางเนี่ยนั่นคือแผนตัวจริงเลย กองหน้า แค่เปลี่ยนออกเล็กออก แล้วอาจจะเอานูเนสเอาโจต้าหรือเอาดีอาร์เข้า ก็เป็นแผนกองจริงเลย เป็นตัวจริงเลย ประเด็นคือขุมกำลังเรามัน มันแย่ลงตามอายุ แล้วการเปลี่ยนถ่ายอ่ะมันเปลี่ยนถ่ายได้ปีละคนคุณนะ มาเน่ออกนูเนสเข้ารับได้โอเคเป็นเรื่องที่ดีดูดีอาร์เข้าทำได้ แต่มันควรจะมีในต้นแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเมื่อคุณก็รู้อยู่แล้วกองกลางมันห่วยกลางรับมีอยู่คนเดียวฟาบินโญ่ไม่มีตัวอื่นมาแข่งมาบีบคุณก็ยังไม่คิดจะซื้อใคร
อืม
ไม่มีฟาบินโญ่คนเดียวมีบาซิติกดาวรุ่ง ถูกไหมคุณพาม กองกลางไม่ได้เปลี่ยนถ่ายเลือดทั้งที่รู้ว่าปีนี้แม่งสามสิบหมดแล้วนะ
ครับ อืม
แล้วเขาไปหวังแค่ว่าเอ้ยเอ็นกันน่าจะวางแผนว่าซื้อจูดเบลลิงแฮม เฮ้ยคุณควรเปลี่ยนตั้งแต่ต้นแล้วป่ะ คือถึงไม่เปลี่ยนคุณจะควรจะหาคนอื่นมาเสริมแล้วป่ะ คุณจะซื้อแบบร้อยล้านสิบล้านมันก็ได้แต่แบบมึงก็ต้องเสริมทุกตำแหน่ง ในเมื่อตรงนี้มันกำลังจะขาด ไม่ใช่แบบเอ้ยใช้ไปก่อนให้ครบอ่ะแล้วเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาทำไงทำอะไรไม่ได้ แต่ เอฟ เอส จี เนี่ยก็จะไปข้างซื้อเดี๋ยวเชื่อเลยก่อนปีตลาดต้องมีกองกลางคนหนึ่งเข้ามา อาตูเมโลไงเจ็บ ตอนซัมเมอร์เดี๋ยวผมเชื่อต้องไม่ยืนเพื่อซื้อตัวเข้ามา
เออ
มาช่วยในกองกลาง แต่ทำไมคุณไม่ซื้อในต้นน่ะ ไม่ต้องซื้อระดับแบบร้อยล้านสองร้อยล้านปอนด์เหมือนจูดก็ได้ ใครก็ได้หรือว่าคุณมา เข้ามาเสริมที่มันสด
ใช่ อืม
ไม่งั้นมีแต่คนแก่ กับดาวรุ่ง แล้วคุณจะเอาอะไรไปชนะเขาอะ
จริง
รู้ง่ายสุดเลยอย่างแมนซิตี้
โห คือขนาดนั้นเขายังเสริมรัวๆนะ
กองกลางกองหลังเขาเขาเสริมไม่อยู่เลยนะคุณมา
เสริมแบบ ใช่ น่ะเขาเป็นฟิลิปเนี่ย
ขนาดเขาได้ คือเขาก็ต้องมี senior หนึ่งคน แล้วก็จะมีดาวรุ่งหนึ่งคนคอยปั้นเสมอ
<chuckles>
สมัยก่อนก็จะเป็นกุนอาจจะกองหน้านะกุนอาเกโร่เป็นตัวหลัก กาเบรียลเอ่อกาเบรียลเคซุส เป็นดาวรุ่ง ถูกไหมคุณมามันมีอย่างนี้เสมอกองหน้า
ใช่
ฮาแลนด์เป็นตัวหลัก อัลวาเรสเป็นตัวสำรองเป็นดาวรุ่ง แล้วก็แล้วแต่คนบางคนก็แบบเอ้ย อาจจะขึ้นมาแบบโฟเดนอย่างเงี้ย ก็โอเคถูกไหม หรือง่ายสุดโง่สุดเลยแจ็คกิลลิต
ครับ
ซื้อมันเฮียแหละทั้งตำแหน่ง เขายังมาซื้อมาเพื่อเสริมกำลังเพิ่มลุกไว้ในเชิงเชิงเชิงลึกของทีมถูกไหม
ใช่
เนี่ยคือสิ่งที่ทีมควรจะเป็น เพราะฉะนั้นผมว่าด่าเขาคนเดียวได้ไหม มันต้องด่าทั้งระบบ ผมอะยังเชื่อว่ามันก็ยังไม่มีใครมาทำทีมดีเท่าเจอร์เก้นคล็อปหรอก แต่สิ่งที่คล็อปเสียอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้รับการสนับสนุนเหมือนกับทีมอื่นๆที่รวยๆมี
ใช่
มาในสมัยดอร์ทมุนด์แล้ว
อืม
ระบบเดียวที่คล็อปเจอเลยก็คือจะซื้อมันต้องขาย โอเคลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้เป็นทีมที่ปั้นแล้วขายเหมือนดอร์ทมุนด์ แต่ซื้อและขายนี่มันก็ไม่ใช่แบบต่างกับดอร์ทมุนด์มากนะ นักเตะเข้าใหม่ย่อมเกิดจากนักเตะที่ออกไปก่อน ถ้ามันได้ยังอยู่อ่ะ คุณพามจะไม่เจอนูเนสเข้ามา เผลอๆถ้าเกิดอันนี้เขาตัดสินใจแต่ต้นอาจจะไม่เจอหลุยส์ดิอาซเข้ามา
อืม ใช่
ถูกไหมคุณพามอาจจะไม่เจอเข้ามาด้วยซ้ำไป ซีซั่นนี้อีกยาวไกลมันเพิ่งสิบแปดนัด ถูกไหมยังไม่ถึงครึ่งเลยนัดหน้าจะเป็นครึ่งฤดูกาล ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังมีโอกาสที่จะ ติด top four ไปเล่นต่อผมเชื่อว่า
อืม
เชื่อว่าไงเจคอบก็จะทำให้ทีมติด top four ได้ ส่วนถ้วยรางวัลเนี่ยก็เหลือลุ้นแค่แชมเปี้ยนลีกกับ เอฟ เอ คัพ เอฟ เอคัพเดี๋ยวต้องมี
ครับ
replay ถ้วยรางวัลปีนี้เราอาจจะยังไม่ต้อง ไปสนใจมัน คือมันเอาทีมที่มันปกติให้มันไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้ก่อนดีกว่าในซีซั่นนี้นะ
อืม
แล้วก็
อืม จาก
ปรับทีม ให้ให้ทุกกองหน้าทุกอะไรที่เข้ามา ให้เหมาะสม แล้วก็ซัมเมอร์ไปเสริมทัพกองหลังเนี่ยโอเคแล้ว กองกลางเนี่ยต้องเปลี่ยนถ่ายยกชุดเลย
อืม
จูดเบลลิงแฮมถ้าไม่ได้ คุณทำไงต่อ ถึงจูดเข้ามาก็ต้องมีคนอื่นเข้าป่ะคุณพา ถ้าถามอย่างเงี้ยถูกไหม กลางรับอ่ะ
ใช่
คุณก็ต้องมีตัวอื่นเข้ามา แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเซฟลิเวอร์พูลยังไม่ได้คือลิเวอร์พูลอ่ะ ก็ข้อดีเขาช่วงช่วงหลังก็คือเป็นทีมที่จะซื้อซื้อเลย
อืมใช่ใช่ใช่
ไม่บอกเครียดอะไรซื้อ มันก็โก
ปาดหน้าแมนยูไป
เออซื้อซื้อซื้อเลย
ปาดไม่จริง
ไหม ผมว่า ผมว่าเจนคอปเป็นคนที่รู้ว่าเกิดพลาดเยอะแล้วเขาจะปรับเปลี่ยนเลย ผมเชื่อเขาเป็นมือหรอกแล้วผมเชื่อว่า
ใช่
ขออีกสามสี่นัดจะเริ่มลงตัวอีกครั้งหนึ่ง และเดินเครื่องได้ สามสี่นัดหมายถึงว่า นูเยสกลับมาอยู่แล้วใช่ไหมคนนูเยสเจ็บเจ็บนิดนึง แต่ผมหมายถึงวานไดฟ์ หมายถึงโจต้า หมายถึงเฟอร์มิโนที่จะกลับเข้ามาสู่ทีม ลุยดีอาร์สเขาบอกว่าลุยดีอาร์สฟันอาจจะไกลหน่อยอาจจะสักกุมภามีนา แต่เฟอร์มิโนโจต้านูเยสถ้ากลับมา ควรทำอะไรบางอย่างให้เปลี่ยนแปลงทีมได้
ครับ
ผมรอโจต้านะพวกผมรอโจต้า รอลุยดีอาร์สรอหลายคน ซีซั่นนี้อาจจะไม่ใช่ซีซั่นของเราแต่ก็ผมเชื่อว่ามันจะปรับเปลี่ยนได้ แล้วมันจะสามารถ ติด top four อะไรนี่กว่าเป็นเป้าหมายของเราไป
ครับ ก็ถือว่ายังก็ต้องลุ้นนะมันก็ยังมันยังอีกหลายนัดอะ
ทางยาวไกล
ยัง ใช่ใช่ก็เราจะช่วยกันต่อไปนะครับ <sighs> แพ้ประมาณนี้ใช่ไหมครับอย่า
เออสองนาที
ไม่มีอะไรเสริมแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วคุณหมา
โอเคครับก็ โปรแกรมต่อไปนะครับของทั้งสองทีมก็เป็นกลางสัปดาห์ทั้งคู่นะ แต่ว่าคนละรายการ <laughs> ก็ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะคืนวันอังคารนะครับตีสอง เจอกับวูฟนัดที่มันค้างคาอยู่นัดก่อนใช่ไหมใน เอฟ เอ ครับนะครับที่เสมอกันอ๋อคือผมเพิ่งรู้นะว่า
ใช่ รีเพลย์
เอฟ เอ ครับนี่คือถ้าเกิดเสมอนี่มันไม่มีมันไม่มีการต่อเวลายิงจุดโทษหรอคือมัน ต้องไปแบบ
ไม่มี
หืมเพื่ออะไรอ่ะ
ต่อยนัด
นั่นดิเพื่ออะไร
ไม่มั่นใจไม่ไม่ยังไม่รู้เหมือนเขาว่าไหม แบบว่าเลยต้องเป็นอย่างนี้
มันไม่มันมันมันไม่ใช่แบบผลดีเท่าไหร่นะที่ทำอย่างนี้
เออเหมือนกับแป๊บนึงนะ เข้าไปครับ
ครับ
เหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นรอบสามเนี่ย ยังจะต้อง replay อยู่ แต่เหมือนจะรอบสี่ไอ้รอบห้ามั้งขึ้นไปอาจจะไม่ต้อง
อืม
replay แล้ว
อ๋อ ใช่ก็ผมคือผมเพิ่งรู้นะแบบตอนแรกผมก็งงอยู่ว่ามันเสมอกันได้ยังไง แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในยังอยู่ในเส้นทางนะครับเพราะว่า ก็ต้องไปเจอกันอีกแล้ว คิดว่าไงครับนัดนี้
ใช่ อ่าหมายถึง ลิเวอร์พูลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าจะ ชนะ
อืม
แต่ขออนุญาตครับนี่ผมไปหยิบนี่มาเลย
ครับ อ๋อ
ใช่ และลายเซ็นของจูดเบลลิงแฮมนะฮะผมติดต่อได้
ไหนครับ อืม รอรอย้ายมาลิเวอร์พูล <laughs>
เอ่อคาดหวังเลย
ใช่ต้องต้องได้อ่ะคือ
คาดหวัง
ผมว่าลิเวอร์พูลต้องได้นะจริงๆ
ข่าวขนาดนี้นะคุณพาม ถ้าเกิดได้ไปแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าผมว่าได้แน่นอน
ใช่ใช่
แบบไม่มีคำถามเลยว่าจะไม่ได้
แต่ เจ้าตัวนี่เขาเขาอยากมาไหม
เจ้าตัวผมว่าอยากนะคือจูดอ่ะเอ่อ ไม่ได้เป็นนักเตะที่สนใจเงินขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่สน
อืม
ที่แบบ อยากจะอยู่ในทีมที่ มีเกียรติยศอยู่แล้ว นี่ดีกว่า
อืม
คืออ่ะดูจากดอทเอ่อดอร์ทมุนด์ เขายังอยากอยู่ช่วยดอร์ทมุนด์ที่ดอร์ทมุนด์ไม่ได้ดอร์ทมุนด์นี่ แทบจะไม่ต่างกับลิเวอร์พูลเลยคุณภาพ
ครับ
ก็คือฟอร์มไม่ดีขนาดนั้น ถูกไหม แต่เขาก็ยังอยากจะอยู่ช่วยนะ
ใช่
จูดเบลลิงแฮม
อืม ก็เผื่อใครไม่รู้นะครับคุณพบนี่คือเขาขายการนักบอลด้วยนะในเพจ Soccer Card Nation ที เอช นะครับก็ไปติดตามก็ได้นะเผื่อใครสนใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะคือเพจของคุณพบแบบคือมีคนดังมาซื้อด้วยนะครับ
เออ
<laughs>
เป็นอย่างนี้
Nick เอ็น อาร์ ก็เป็นลูกค้าประจำเลยใช่ไหมพบ
ใช่ใช่
ทุกวันนี้ก็ยังซื้ออยู่
ซื้ออยู่เออ สิ้นเดือนก็มี เข้ามาที่เป็นของกรุงเทพนะ ติดตามได้ครับติดตามได้
ก็ Nick เอ็น อาร์ เขาคงเขาคงโปรโมทเขาโปรโมทให้อยู่แล้วแหละ
ใช่เขาจะดีครับนี่เป็นคนดีมากครับมากดีจริงๆ
เขาก็โปรโมทให้ ครับ ก็อ๋อใช่ลืมไปก็นัดต่อไปของแมนยูนะครับก็แต่เป็นในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดตกค้างนะไปเก็บจากที่มัน โหตั้งนานแล้วว่ะที่ควีนที่ควีนอลิซาเบธเสียชีวิตอ่ะเออสวรรคตขออภัย <laughs> ก็ คือตอนนั้นที่มันเลื่อนไปใช่ไหม แล้วก็
ใช่
เอ่อยังไม่ไม่มีโปรแกรมขันเลยจนผมลืมไปแล้วด้วย ก็มาเก็บมาเก็บตกกันในกลางสัปดาห์นี้นะครับเป็นคืนวันพุธนะ ตีสามนะครับ ก็นัดนี้คิดว่าก็คงชนะแหละนะครับ อาจจะ rotation หน่อย แต่พาเลตก็ไม่ได้อาจจะไม่ฟอร์มดีอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า ผมว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มพาเลตเท่าไหร่นะช่วงหลังไม่ค่อยได้
รุ่มรุ่มดอนดอน
อืม ก็คงว่าคงผ่านไปได้แหละ โอเคครับ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อ ทั้งหมดนะ วันนี้ก็อาจจะมาไลฟ์ยาวกันหน่อยนะครับ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มีคนดูอยู่หนึ่งคนนะ <laughs> ก็ ถ้าคลิปนี้เป็นย้อนหลังก็ ไว้กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง The Funny ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ปกคลิปนะ ไว้ย้อนหลังนะครับ เพราะว่าตอนที่เราไลฟ์สดอะจริงๆมันมันใส่ปกคลิป เดี๋ยวจะได้ไม่รู้แต่ผมแต่แต่ผมอาจจะทำไม่เป็นนะ แต่เป็นว่าผมจะไปใส่ปกย้อนหลัง เอ่อทุกครั้งนะครับ ในเวลาที่เราลงไลฟ์ไปแล้ว ส่วนมากเวลาเราไลฟ์เนี่ยไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่หรอก ผมว่าจะเป็นย้อนหลังนะบที่แบบยอดวิวจะขึ้นมานะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับ
ได้ครับ
หนึ่งคนคือผมเอง ก็ขอบคุณมากครับที่ดู ใส่ได้ครับตอนปกไลฟ์ อ้อปกตอนไลฟ์ อ๋อ แสดงว่าใส่ได้ โอเคครับ ได้งั้นเดี๋ยวผมจะลองหาวิธี อันนี้คืออะไรเนี่ยผม
อ๋อผมทำไว้เลยไม่ได้ทำตั้งนานเลยไม่ได้
อ๋อ อืม <laughs>
ชีวิตน่าเศร้าเสมอไป
ก็สู้ต่อไปครับ
<laughs>
โอเค ก็ประมาณนี้ดีกว่า แบบนี้ก็เดี๋ยวไม่แน่อาจจะมาก่อนเกมอีกทีนึงนะครับ ก่อนช่วงใกล้ๆ แต่ถ้าไม่มาก็อาจจะหลังเกมทีเดียวเลยนะครับ สัปดาห์หน้า
ครับผม
ไม่ได้เจอนานเลยสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับช่อง The Funny นะครับ แล้วก็ติดตามเพจ Facebook The Funny ด้วย เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หลังเอ่อจบไปแล้วก็เป็นคลิปด้านหลังนั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ แล้วก็เพจ Soccer Garden ที เอส ของคุณพบเช่นกันนะครับ ที่โปรโมทไปเมื่อกี้ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ